เอาครับวันนี้ย้ายแม็คโครพี่น้องย้ายแม็คโคร มันเหยียบมันลงไปก่อนลงไปก่อน เออ ตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้นมันจะเหยียบตัวนั้นน่ะ ฟัง ฟังฟังนี่ห้าง ฟังท่านนี่ห้างนี่ เฮ็ดเฮ็ดพ่วงใส่ไอ้ รถหกล้อครับ เฮ็ดพ่วงใส่รถหกล้อ แทนที่อั่นบ่อนบ่อนนี่อยู่ใกล้ๆคนนี่มันน่าสิดีเดะ บัดฟังทางพู้นบัดดี ฟังทางนี้แบะออกเบิดแล้วนี่
เออมองทั้งสี่ละมองมันระวัง
แต่ว่าพี่น้องย่างย่างขึ้นไปทางนี้นี่เหยียบเอาแต่ฝั่งนี้นะเงี้ยว่าฝั่งคนขับ แต่ว่าฝั่งนั้นนี่ว่ายังใหม่ๆอยู่ <laughs> สีบ่ถลอกเลยไหมฝั่งทางนี้ไหม เอาบักหนุ่มไปใส่
ฮะ
บักหนุ่ม
มันก็สิไปต่อไหม
เห็นมันแล่นมานี่เด้นี่ เห็นมันแล่นมาฝั่งนี่ ฮะ แล่น มันแล่นไปหยัง
ไปหาไอ้มันที่บักหำ
อ๋อแล่นมาหาบักหำ บักหำรถแมคโครพี่น้องรถแมคโครตัวหนึ่งอยู่พุ่น ของดูซ่านพี่น้องของดูซ่าน ดูซ่านสองร้อย อ้ายเพิ่นขับอยู่ว่าซั่นว่าเพิ่นก็เลยไปเบิ่ง ไอ้ของเฮานี่บ่แม่นดูซ่านหรอกครับมันดูหยังบ่นี่
ดูโคมิก
อ่าครับอันนี้หลังจากเอารถแมคโครขึ้น ขึ้นพ่วงแล้วครับอันนี้ ตอนนี้รถแมคโครก็อยู่ด้านหลัง ไม่อย่างคือยังปีกปีก
บักหำ
บักหำบักหำ บักหำขับรถแมคโครดูซ่านพี่น้อง ตอนนี้ย้ายรถไปอีกหม่องหนึ่งครับย้ายรถไปอีกหม่องหนึ่ง ตอนนี้กำลังไปอยู่ครับกำลังไปอยู่ ผู้ใดจำเส้นทางได้เด้อพี่น้องเส้นทางนี่แหละจำไว้เด้อพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็มีรถดำก็แล่นมาเอาดินน้ำครับ <laughs> รถดำก็แล่นเข้ามาเอาดินน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย
อย่าฟ้าให้เหลือเพิ่นก่อนครับ
<laughs> ขอให้เหลียก่อนมาสั่นว่า งาน งานไปหลอกหน้าปะ
ไม่หลอกหน้าเอาดินให้เพิ่นเหลือก็จังได้
งานหลอกหน้าครับงานหลอกหน้าเพิ่นสิเอา เอาเท่าใดร้อยเที่ยวเนาะปะ
หนึ่งร้อยเที่ยว
เอาร้อยเที่ยวครับที่เหลือก็จังมาเอา <laughs> ผู้ใดสิเอาดินเด้อพี่น้องที่เหลือจังมาเอา เดี๋ยวไปเบิ่งหน้างานก่อนว่ามัน มันได้ดินหน่อยดินหลายขนาดใด เอาโอเคครับเดี๋ยวฮอดหน้างานแล้วเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีกทีหนึ่ง อ๋อครับฮอดมองแล้วครับฮอดมองแล้วพี่น้องฮอดมองแล้ว
งานไหนอะไรงานนี่
นี่ครับ ฮอดมองแล้วนี่ครับแมคโครย้ายมาบางเนี่ยย้ายมาบ่ไกลจากจากหม่องเก่าเด้อพี่น้อง ไอ้สำหรับพี่น้องอันรถหกล้อครับ
บ้างเลยนะผมปล่อยได้ดิ
บางแห้งมันสร้างบ่ย่านเหล็กหัก
ปะทางเชื่อม
<laughs> คันเหล็กหักคันเหล็กหลุดออกมานี่สร้างเสื่อม ไอ้ รถพ่วงคันนี้ครับนี่ครับรถพ่วงคันนี้นี่บ่ได้ซื้อเด้พี่น้องซื้อเหล็กมาเฮ็ดเอาครับนั่นสร้าง นั่นน่ะสร้างครับสร้างออกเชื่อมครับ ผู้ใดอยากได้แบบนี้ติดต่อได้เด้อพี่น้องนี่ <laughs> ติดต่อได้บ่นี่
บัว
ว่าบ่เอาคือว่าบ่
เฮ็ดแต่ถ้าเขาจะขวาง
อ๋อเฮ็ดแต่เจ้าของเจ้าของว่าซั่นว่าพี่น้องโอ้ยเนาะ นี่ครับเพิ่นเฮ็ด เอาเดี๋ยวเอารถไอ้แมคโครลงครับ
ได้ดอกสองร้อยเที่ยว
นี่ครับงานงานนี่ครับงานนี่ เพิ่นสิลอกงานนี่ ลอกมาก็คันแม่นคันแม่นเอาซ้ำงานพุ่นมันก็สิ นั่นอยู่ ว้ายฝนคือสิริน ฝนคือรินยามนี้เนาะบ่า <laughs>
นี่แม่น่าจะมีก็ตลอดดีเนี่ย ลงต่ำลงต่ำ
เอามือลงต่ำๆมานะ
มือมันยังคือว่าเตรียมไว้ก่อนจังอย่าง เกิดเดือเตียงดังเหี้ยอะไร ต้องเตรียมมือไว้ก่อนตัว
เตรียมมือไว้เตรียมมือไว้ โอ้ฝนตกบ่อย่างจังเลย เอาคือตกยามนี่
มามาลงมาเอียกลงมาเอียก
ลงมาลงมา
เอียก พ่อพ่อพ่อ
ขึ้นเบรกมือขั้นนี้เบรกมือเอาบ่อยู่หรอก เอาโอเคนะครับเนาะฝนตกพี่น้องฝนตก นี่แหละครับเดี๋ยวลงเสียโรงงานนี่ครับโรงงานนี่ เอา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 เวียงมาทางนี้ โอเคครับเอาสำเนียงก่อนครับพี่น้อง